สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะปอก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่ จะเป็นการพับแบบดอกผกายมากแบบที่2ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะดอกแบบนี้ สวยงามมากๆค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ เราจะใช้ริบบิ้นเพียงแค่3เส้นเท่านั้น ค่ะก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามและกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์แล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญและกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของ TW ขนาด 12 มิลหรือว่าเบอร์ 2 นะคะ ก็จะเป็นลักษณะกากเพชรขาว 1 ฝั่ง และอีก 1 ฝั่งก็จะเป็นสีเรียบๆในรูปแบบนี้ค่ะ สวยงามมากๆ ในส่วนของเพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหนหรือว่าลวดลายต่างๆ ยี่ห้อไหนก็ตามชอบค่ะ เราไปดูวิธีการตัดริบบิ้นกันเลยค่ะ เริ่มต้นการทำนะคะ เพื่อนๆนำริบบิ้นมาตัดให้ได้ความยาว 32 นิ้วจำนวน 3 เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอด ซึ่งในคลิปนี้ปาเลือกใช้สีริบบิ้นที่แตกต่างกันออกไปเพื่อจะได้ง่ายต่อการมองค่ะ เราไปเริ่มพับกันเลยนะคะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมด จากนั้นพับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้าไปโดยเว้นระยะห่างจาก1ฝั่งนะคะ เว้นระยะไว้อยู่ที่ 3 เซนติเมตร และต่อมาตรงส่วนของมุมโค้งหรือว่ามุมพับเราก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจน และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ และต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำฐาน 3 ขั้นตอนแรกเพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อน 2 เส้นเหลือไว้ 1 เส้นเป็นเส้นหลักคือเส้นที่ 1 จากนั้นนะคะเราจะหันริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านยาวขึ้นด้านบนทุกเส้นค่ะ และเมื่อเส้นที่ 1 ตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้ว ต่อไปเส้นที่ 2 ค่ะนำมาคล้องเส้นที่ 1 สุดท้ายเส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 โดยจะสอดลอดผ่านเข้าห่วงของเส้นที่ 1 จากนั้นดึงปลายของเส้นที่ 2 ลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาก็ดึงให้กระชับโดยลักษณะมุมตรงกลางจะเป็นมุมนูนสูงขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ และต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำฐาน 6 โดยเราจะใช้เส้นริบบิ้นที่อยู่ด้านบนเท่านั้นของแต่ละมุม เริ่มต้นการทำมุมที่ 1 จะเป็นมุมที่อยู่ด้านล่างให้เพื่อนๆพับเฉียงขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นที่ 2 ฝั่งขวา พับไปทางด้านซ้าย เส้นที่อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายตรงนี้นะคะ พับเฉียงลงมาด้านขวาล่างแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่ 1 จากนั้นก็ดึงให้กระชับค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนทั้งหมด4เส้นโดยเวียนจากขวาไปซ้าย เริ่มต้นเส้นที่1ให้เพื่อนๆหยิบขึ้นมาเลยค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา ต่อไปเส้นที่2ค่ะนำมาทับเส้นที่1เส้นที่3ทับเส้นที่2สุดท้ายเส้นที่4ทับเส้นที่3เมื่อเราหยิบริบบิ้นขึ้นมาด้านบนจนครบทั้ง4เส้นแล้วนะคะต่อไปเราจะวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างและจะสลับริบบิ้นด้านล่างขึ้นมาด้านบน ทำสลับกันวนไปเรื่อยๆจนกว่าริบบิ้นที่อยู่ด้านบนจะลงไปด้านล่างจนครบ2เส้นค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่1ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดให้เพื่อนๆจับวางลงไปและดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ สุดท้ายเส้นที่2ก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดเหมือนเดิมจับวางลงไปเลยค่ะและดึงเส้นที่อยู่ด้านล่างขึ้นมาทับ และเมื่อเราวางริบบิ้นที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างจนครบทั้ง2เส้นแล้วนะคะต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบน4เส้นตรงนี้เราจะลดให้เหลือเพียงแค่3เส้นค่ะให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดจับวางลงไปค่ะจากนั้น3เส้นที่เหลือด้านบนเราจะทำการสอดเก็บ โดยเส้นที่1ในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดให้เพื่อนๆจับแยกออกมาค่ะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่1จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้สอดปลายเก็บเข้าไปและเมื่อปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ ต่อไปเส้นที่2ในการสอดก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านล่างเหมือนเดิมเพื่อนๆจับแยกออกมาเลยค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะและเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันนะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และสุดท้ายเส้นที่3ในการสอดเพื่อนๆจับออกมาเลยค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะและเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วก็ดึงให้กระชับเลยและเมื่อเราสอดครบทุกเส้นแล้วนะคะต่อไปก็ดึงให้กระชับค่ะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านเลยค่ะ จากนั้นนะคะเพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1เส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับเราจะพาดลงไปหน้าเส้นที่2ทางด้านซ้ายเริ่มต้นการนับนะคะเส้นที่1และเส้นที่2พาดริบบิ้นเส้นที่1ลงไปหน้าเส้นที่2ที่นับเราก็จะได้ลักษณะแนวเส้นริบบิ้นแบบนี้ และเส้นต่อๆไปเราจะทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆจนกว่าจะครบ4เส้นค่ะต่อไปเส้นที่2จับขึ้นมาด้านบนแล้วก็พาดลงไปหน้าเส้นที่2ทางด้านซ้ายเหมือนเดิม เส้นที่3ค่ะทำแบบเดียวกันค่ะ และสุดท้ายเส้นที่4ก็ทำในรูปแบบเดิม และเมื่อเราพาดริบบิ้นลงไปด้านล่างจนครบทั้ง4เส้นแล้วนะคะ ต่อไปริบบิ้นที่เหลือด้านบน2เส้นตรงนี้เราจะทำการสอดเก็บ โดยเส้นที่1ในการสอดจะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุด ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องที่1จะเป็นช่องที่ติดกับริบบิ้นเส้นสุดท้ายที่เราได้พาดลงไปก็คือช่องนี้ สอดปลายเก็บเข้าไปแล้วเมื่อปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับค่ะ และสุดท้ายเส้นที่2ในการสอด จับเส้นริบบิ้นโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้น สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะ และเบี่ยงออกตรงช่องฝั่งซ้ายมือที่ติดกันจากนั้นก็ดึงให้กระชับ และเมื่อเสร็จแล้วให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านเลยค่ะ จากนั้นนำเหรียญมาเลยนะคะ ให้เพื่อนๆสอดเหรียญเข้าไปตรงใจกลางดอกได้เลย และเมื่อเสร็จแล้วดึงให้กระชับค่ะ และเมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดนะคะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1เส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับเราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่าน3เส้นทางด้านขวาแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปนะคะ เราจะทำวนไปทางด้านขวาเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้นค่ะ และเส้นต่อๆไปก็ทำในรูปแบบเดิมนะคะ และเมื่อเราสอดครบหมดแล้วต่อไปก็ดึงให้กระชับค่ะ เมื่อแนวเส้นริบบิ้นกระชับแล้วขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านจากนั้นนะคะ เราจะทำการสอดเก็บเส้นริบบิ้นซ้ำอีกหนึ่งรอบ เริ่มต้นการสอดค่ะ เพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1เส้นจะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับเราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่าน2เส้นทางด้านซ้ายแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปเราก็ทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทุกเส้นนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วเราก็ดึงให้กระชับค่ะ และขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบ เริ่มต้นการทำเพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1เส้นค่ะ จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นบิดอ้อมไปทางด้านหลังให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวา จากนั้นนะคะจับแนวเส้นวนคล้องทับหน้าดอกแบบนี้ แล้วก็ใช้นิ้วโป้งฝั่งซ้ายกดแนวเส้นไว้ แล้วปลายเส้นที่เราทำอยู่จับปลายเส้นพลิกหงายขึ้นค่ะ และสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวา จะเป็นช่องที่ติดกับเส้นที่เราทำนะคะ ปลายเส้นโผล่ในรูปแบบนี้ดึงให้กระชับแค่พอประมาณอย่าเพิ่งดึงแน่นค่ะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆดึงแน่นจนเกินไปจะทำให้มองไม่เห็นช่องในการสอดเก็บของเส้นต่อไปนะคะ และเส้นต่อไปในการทำเราก็ทำวนไปทางด้านซ้ายค่ะ ต่อไปเส้นที่2จับขึ้นมาด้านบนเหมือนเดิม แล้วก็จับแนวเส้นบิดอ้อมไปทางด้านหลังให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวาเหมือนกันค่ะ และจับแนวเส้นวนคล้องทับไปทางด้านหลังเส้นที่ทำไปแล้ว จากนั้นนิ้วโป้งฝั่งซ้ายกดไว้ค่ะ และปลายเส้นที่เราทำอยู่ก็จับพลิกหงายขึ้นเหมือนเดิม และสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวา จะเป็นช่องที่ติดกับเส้นที่เราทำเหมือนกันเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับแค่พอประมาณ ก็จะเป็นลักษณะแนวเส้นริบบิ้นที่เรียงซ้อนวนกันไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆค่ะ และเส้นต่อๆไปก็ทำเหมือนกันค่ะ วนคล้องทับซ้อนไปทางด้านหลังเส้นที่ทำไปแล้วเรื่อยๆเลย การวนคล้องกลีบกันในรูปแบบนี้นะคะ บนแนวเส้นลักษณะนี้จะทำให้ในส่วนของเวลาเราดึงปลายเส้นเก็บหรือว่าการจัดดอกจะทำให้ ทำง่ายแล้วก็ได้ระยะเวลาที่สั้นกว่าค่ะ ประหยัดเวลาไปมากเลย และเมื่อเราทำครบทุกเส้นแล้วนะคะ ต่อไปดึงให้กระชับ แต่ว่าเพื่อนๆอย่าดึงกระชากแรงนะคะ ค่อยๆดึงจัดระยะกลีบวนไปเรื่อยๆเพียงแค่เบามือค่ะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้ว ขั้นตอนต่อไปเพื่อนๆพลิกกลับด้านนะคะ จากนั้นเราจะทำการสอดเก็บ เริ่มต้นการสอดเพื่อนๆหยิบริบบิ้นมา1เส้น จะเป็นเส้นไหนก่อนก็ได้ที่อยู่ฝั่งตัวเรา และริบบิ้นเส้นที่เราจับ เราจะสอดปลายเส้นเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่าน2เส้นทางด้านซ้ายแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับ และเส้นต่อๆไปเราก็ทำวนไปทางด้านซ้ายเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบทุกเส้นเลย สอดเก็บในรูปแบบเดียวกันวนไปค่ะ และเมื่อเราสอดครบแล้วต่อไปดึงให้กระชับเพียงแค่เบามือค่ะ และเมื่อแนวเส้นกระชับแล้วตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่ตรงนี้เราก็ตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนก็ตามถนัดกันเลยค่ะ และเมื่อตัดปลายเส้นออกแล้วนะคะ เราก็จะได้ตรงส่วนของฐานเหรียญด้านหลังในรูปแบบนี้ และต่อไปนะคะ เพื่อนๆพลิกกลับมาด้านหน้าค่ะ จากนั้นตรงส่วนของใจกลางดอกตรงนี้นะคะ เราก็กระจายกลีบเพียงแค่เบามือนะคะ ดันออกด้านข้างในรูปแบบนี้ค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะได้ตรงส่วนของใจกลางดอกที่ดูกว้างสวยแล้วค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ